เอาละครับ สวัสดีครับพวกผมนะครับ HOBBY HUB Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนลง mod สกิน Free Fire กันนะฮะ นี่คือสกินที่ผมลง mod นะ เป็นรหัสที่ผมเอาไว้ลง mod รับประกันว่าไม่โดนแบนแน่นอน อันนี้เป็นรหัสรองของผมนะครับ นี่เป็นไงครับ หมวก F ท่านผู้ชม หมวก F อันนี้หัวขาวนะท่านผู้ชมเป็นไง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่อันนี้ใช่มันเป็นหมวกตำรวจแต่มันกลายเป็นหัวขาวนะท่านผู้ชม นี่หมวก F หมวก F ก็จะเป็นของหมวกโจรนะฮะ หมวกนักโทษ นี่นะเสื้อของไอ้นี่นะประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นเสื้อดำนะ เท่ดี โก้โก้มาก โก้มากท่านผู้ชม ก็นี่เห็นปะไอเสื้อนักบลัสเตอร์เนี่ยมันกลายเป็นเสื้อของที่ collab กับใครนี่แหละผมลืมแล้ว นี่ไปยังเกงยากุซ่ารองเท้านะเท่มากท่านผู้ชม ก็นี่รองเท้านะ ไม่ใช่รองเท้ายากุซ่าโอ้โหติดตลก นี่นะท่านผู้ชม นี่ผมจะรีวิวท่าเต้นนะ นี่เป็นไง โคตรเท่ นี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่มี นี่ท่านผู้ชมมันเป็นท่าที่ลง mod อะดูดิ เห็นปะดูดิเพาะเป็นไง ก่อนแรกเฉย ก่อนอื่นนะฮะท่านผู้ชมขออภัย ก่อนอื่นผมจะขึ้นภาพให้ดูนะฮะ เราไป search ที่ App Store พิมพ์คำว่า Skin Tool Skins Tool SKINTOOL Skin Tool นะฮะ นี่ท่านผู้ชมเห็นปะอย่างเท่โก้จัด No root ไม่ต้องแตกไฟล์ เป็นแอปอย่างเดียวครับท่านผู้ชม โคตรดี นี่เป็นไง โก้จัดจัด โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตัดเข้าไป
2,000 years later.
ตอนนี้เราตัดมาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็เดินหาคนไปเรื่อยตอนเนี้ย นี่ท่านผู้ชมเราเต้นให้หนึ่งท่า นี่เป็นไง เดาะฟุตบอล นี่เลือกปืนสกาเมกาโลดอนนะฮะอย่างเฟี้ยวอย่างโก้ โอเคนะ ในเกมมันก็จะประมาณนี้นะ โอ้เมื่อกี้เห็นปะที่ผมใช้ MP40 อ่ะ อันนี้ skin มังกรโห แต่ stat มันเป็นของธรรมดานะท่านผู้ชม แต่ถ้ามัน stat ของจริงนี่มันโปอันนั้นเรียกโปอะอันนั้นโดนแบนแน่นอนนะฮะ อันนี้คือดาวน์โหลดฟรีทุกอย่าง no root ทุกอย่างไม่ต้องแตกไฟล์แค่โหลดแอปมาเดียวแอปเดียว รู้เรื่องกระเบื้องแตก โอเคนะ นี่เป็นไง เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกนะ จะดูให้ ไอแสดงท่าให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราเนี่ย จุดอะไรเนี่ยลกบวกเหยียบเหยียบสูบสูบสูบนะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า Booyah ออกมาโคตรเฟี้ยวอ่ะ ถ่ายลง TikTok ได้นะ โคตรเท่นะครับท่านผู้ชมไม่โดนแบนแน่นอนนะ นี่ท่าสวัสดีนะ ไม่ได้ลง mod นะ ขอบคุณครับที่ดูนะ ก็กลับมานะฮะตอนนี้เราอยู่หน้าแอปนะ มันมีโฆษณาขึ้นไม่ต้องไปสนใจครับ เห็นปะนี่ท่านผู้ชมเห็นปะมันจะขึ้นคำว่านี่ เดี๋ยวผมให้ดูบางอันที่ผมยังไม่โหลดนะ อันนี้สมมุติ ขออภัยครับ ก็คืออันนี้ผมยังไม่ได้โหลดใช่ปะนี่ skin ก็ตามที่มันขึ้นนะ กดดาวน์โหลดไปเลย กด activate กด detect deactivate ก่อนนะครับ แล้วก็ขออภัยนะ activate activate แล้วก็กด activate นะฮะ active activate เออ สักอย่างนะครับ description ของ Bakaduru โอเคนะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็เราลงทำการลง mod เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวผมให้ดู skin ของปืนนะ Weapon Skin ก็มีประมาณนี้นะ กดดาวน์โหลดเลย แล้วแต่ท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมก็เข้าเกมได้เลย โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ